3 2 หยุดไปก่อนหน้านี้ 3 วันสำหรับสงกรานต์เพียงพอสำหรับน้องๆทุกคนนะ
ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอครับก็ทุกคนน่าจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับแล้วกลับมาสู้งานหนักกันนะครับในวันเสาร์นี้ครับ
ครับเมืองทองต่อไปนี้มันเจอใครเมื่อคืองานหนักหมดเจอบิ๊กเกมหมดเนี่ยบุกไปเยือนชลบุรีในสภาวะที่นักเตะเจ็บเยอะอย่างเงี้ยโค้ชใหม่ วางแผนยังไงฮะ
ก็ตอนนี้อย่างที่เราทราบครับทุกเกมโดยปกติแล้วครับคือทุกเกมที่ เมืองทองเจอใครก็จะเป็นเกมหนักเพราะทุกทีมเนี่ยที่เจอเมืองทองก็จะใส่เกินร้อยเสมอครับเราพยายามบอกจุดนี้ให้นักฟุตบอลเราทราบอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
เซนเตอร์เนี่ย อดิศรก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% อย่างแน่นอนอ่ะแล้วพีมพัชรพลฮะมันจะใหญ่เกินไปสำหรับตัวเขาไหม
ก็คงไม่มีอะไรใหญ่เกินเขาแล้วครับจากแมตช์ที่แล้วที่เขาได้เล่น 90 นาทีกับเกมสุพรรณซึ่งน้องเขาก็ทำได้ดีครับก็เราก็ต้องรอเช็คครับว่าเพราะว่าอดิศรน่าจะกลับมาซ้อมได้ในอาทิตย์นี้ครับมาร่วมสู่ทีมในอาทิตย์นี้ได้
ครับแล้วก่อนหน้านี้เหมือนเชฟกำลังจะลงตัวนะครับในเรื่องของกองกลางแต่ก็มี choice เพิ่มมากขึ้นคือชาริล ชาปุย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เรามีตัวเลือกมากขึ้นครับเพราะโดยปกติแล้วเราจะตัวเลือกน้อยแล้วก็ มีการหมุนเวียนกันน้อยในเวลานี้ก็จะเป็นดาวรุ่งเยอะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เราจะมีตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มขึ้นที่เราจะได้ชาริลกลับมาเป็นตัวเลือกในอาทิตย์นี้ครับ
ครับหลายคนไปจับตาโฟกัสถึงโค้ชรักษาการของทั้งสองสโมสร <chuckles>
ครับก็รู้จักกันดีครับอย่างโบ้ก็เรียนด้วยกันครับใน Pro License แล้วก็รู้จักกันดีครับก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกครับกับปกติแล้วที่เราไปเยือนชลบุรีก็ไม่เคยเป็นเกมที่ง่ายเลยที่เราไปเยือนชลบุรีครับแต่ก็หวังว่าเราจะได้3แต้มกลับมา
เออ
ครับผมพูดถึงพี่ใหม่หน่อยนะ4เกมที่ผ่านมาพี่ใหม่รักษาการก็มันก็ออกมาดูดีเลยนะไม่แพ้เลยนะเสมอชนะ2เสมอ2ในมุมเนี้ย ถ้ามีคนบอกว่า ถ้าพี่อยากให้พี่เป็นโค้ชพี่รู้สึกไงในมุมมอง
ก็ เรื่องที่พูดยากครับก็อยู่ที่ จังหวะและโอกาสนะครับก็ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราพยายามทำให้นัดต่อนัดดีกว่าผมพยายามมองนัดต่อนัดก็ ทุกเกมตอนนี้ผมอยากได้3แต้มผมพยายามทุกนัดที่เราลงเล่นเนี่ยครับผมพยายามเน้นที่3แต้มแล้วก็อย่างแมตช์ที่แล้วที่เจอสุพรรณตอนท้ายเกมผมก็พยายามเปิดทุกอย่างนะเพื่อจะตีเสมอให้ได้แล้วเราก็ทำได้ ตอนนี้น้องๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในแผนการมากขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ผมพยายามเปิดแล้วก็ให้เด็กๆได้ผ่อนคลายแล้วก็พยายามเล่นเกมรุกมากขึ้นนะฮะ
ครับผมมาถึงตอนนี้ก็แสดงว่าไม่ได้กดดันเลยด้วยแล้วก็คือมีแต่เติมประสบการณ์
ก็อย่างที่บอกผมไม่ได้กดดันเลยครับที่มารับ ตำแหน่งนี้แต่ว่าก็พยายามอยากได้ทุกนัดเนี่ยก็คือพยายามมองที่3แต้ม แต่ว่าถ้าเสมอก็อย่างที่เราเสมอ2นัดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราไล่ตีเสมอเขาได้ในท้ายเกมทั้ง2นัดนะครับก็อย่างที่บอกก็คือแต่ทุกนัดเราพยายามมองที่3แต้มครับ
ผมในสื่อหลาย ๆ สื่อรวมไปถึงแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเขาชอบตรงที่โค้ชใหม่กล้าให้เด็กเยาวชนลงเล่น ตรงนี้โค้ชใหม่เองพอใจ happy กับการที่ตัดสินใจในการเอาเด็กลงเล่นไหม
ก็คืออย่างที่บอกครับคือมันเป็นจังหวะมากกว่าคือตอนนี้อยู่ที่จังหวะที่เพราะว่า อย่างนุกุลกิจอย่างเฟิร์สที่มีการบาดเจ็บเราก็เลี่ยงไม่ได้เพราะเราก็เหลือเซนเตอร์ตัวเดียวก็คือพีมเราก็ต้องดันพีมลงก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเขาครับแล้วเขาก็ทำได้ดีจริงๆเขาก็เชื่ออย่างสรวิทย์เขาก็ทำได้ดี ในเกมที่เขาได้มีโอกาสที่ได้ลงเล่นก็อยู่ที่จังหวะครับอยู่ที่โอกาสก็ มันอยู่ที่ผลการแข่งขันอยู่ที่การโชว์ในสนามมากกว่าใครโชว์ในการฝึกซ้อมได้ดีคนนั้นก็มีโอกาสได้เล่นครับ
ครับฝากถึงกองเชียร์นะครับวันเสาร์นี้ไปให้กำลังใจ
ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้กองเชียร์ ทุกคนนะครับมีผลกับ ผู้เล่นของทีมมากเพราะตอนนี้ผู้เล่นของเราส่วนใหญ่แล้วเป็นดาวรุ่งต้องการเสียง support ต้องการกองเชียร์สนับสนุนนะครับก็คืออยากให้กองเชียร์ทุกคนครับไปเชียร์ที่ชลบุรีครับเพื่อเราจะได้3แต้มกลับมาครับ
ครับ
ขอบคุณครับ